ยังคงพุ่งต่อแบบไม่รอวัคซีนลุงสำหรับโควิดภาคสามที่วันนี้ตาย ยี่สิบเจ็ด สะสม สามร้อยสาม ป่วยเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม สะสม เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ราย ทำให้นอกจากลุงตู่และหมอหนูจะหายใจไม่ทั่วท้อง คนไทยทุกคนก็ใจคอไม่ดีกับความแรงเร็วของโควิดรอบนี้ที่เริ่มใกล้ตัวมากขึ้น มีคนใกล้ชิดในบ้าน ญาติพี่น้อง คนแถวชุมชนและในสังคม ทั้งป่วยเจ็บตาย ได้เห็นภาพสลดแทบทุกวัน นับแต่การพรากความสุขเสียงหัวเราะไปจากคนไทย จากเคสนครชวนชื่น อันฉายภาพความเร็วร้ายแรงของการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์นี้ แบบยังลุ้นว่าจะมีสายพันธุ์ที่แรงกว่า อย่างอินเดีย แอฟริกา จ่อเข้ามาผ่านชายแดนเมื่อไหร่ ที่ทำให้ไม่ว่าใครหน้าไหนวัยใดเคยยิ่งใหญ่หรือโด่งดังเพียงใด ต่างต้องดับดิ้นสิ้นชีวีแบบเดียวดาย ไม่มีโอกาสได้ร่ำลาครอบครัวทั้งสิ้น จนมาถึงความสลดจากเคสรอเตียงตายของผู้คนไร้เส้น ที่เข้าไม่ถึงบริการสาธารณสุข อาม่าบางคอแหลม และเคสหนุ่มหัวหน้าทีม อีสปอร์ต ที่ภาพดังว่านำมาซึ่งความไม่พอใจของผู้คนที่ไม่มั่นใจว่าจะฝากผีฝากไข้ได้กับรัฐบาลที่เกิดปัญหาการจัดการสถานการณ์หน้างาน จนเกิดภาพโยนกลองระหว่างลุงตู่กับหมอหนูในทีกันหลายครั้ง ก่อนจะลงเอยที่การยึดอำนาจรัฐมนตรี ผ่านการดึง สามสิบเอ็ด พรบมาอยู่ในอำนาจนายกรัฐมนตรีสัปดาห์ก่อน พร้อมกับการโชว์ภาพความร่วมมือจากภาคเอกชนในเรื่องการกระจายวัคซีน แต่ยังคงดึงเรื่องการจัดหาวัคซีนทางเลือกที่เอกชนจะสามารถช่วยให้คนเชื่อมั่นประชาชนในการฉีดกลับไปที่รัฐบาลอย่างน่าเสียดาย โดยประเด็นการรวมศูนย์อำนาจแบบข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวใน สามสิบเอ็ด พรบของลุงตู่นั้น เมื่อวานครม.เพิ่งมีมติอนุมัติในจังหวะที่ประชาชนพร้อมให้ความร่วมมือ ตั้งการ์ดภาคธุรกิจยอมเจ็บแต่อยากให้จบแบบที่ทุกคนยอมเก็บตัวอยู่บ้าน ทำตามมาตรการรัฐกึ่งล็อกดาวน์กึ่งเคอร์ฟิวทั้งกรุงเทพและจังหวัดต่างๆที่แม้ซุปเปอร์โพลจะสำรวจพบว่าคนยังโอเคกับผลงานของลุงตู่ให้ถือธงนำแก้วิกฤตโควิดต่อไป ที่อาจจะสวนกับกระแสโจมตีว่าล้มเหลวในการจัดการหน้างานโควิดหนนี้ แบบที่ไม่ต้องไปแยกเนื้อจากน้ำกับหมอหนู อย่างที่ทำให้ลุงตู่ต้องรีบ take action ทันทีวันนี้กับเคสคลัสเตอร์คลองเตยที่เกิดการระบาดมีคนในชุมชนติดเชื้อ สามร้อย คนเมื่อวานหลังจากที่เมื่อวานลุงตู่โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก คุยกับภาคธุรกิจเตรียมฟื้นเรื่องเศรษฐกิจแต่ไม่มีรูปธรรมในทางปฏิบัติจนมีคนมาคอมเมนต์ว่าสถานการณ์กำลังพีคประชุมแล้วได้แค่นี้เองหรือทำให้วันนี้ลุงตู่รีบประกาศยกเคสคลัสเตอร์คลองเตยเป็นโมเดลคลองเตยสำหรับรับมือกรณีการระบาดประกอบด้วย แปด มาตรการ อาทิ หนึ่ง การตรวจเชิงรุกในชุมชนเพิ่มขึ้นอย่างเร่งด่วนทั้ง สามสิบเก้า ชุมชน โดยเร่งตรวจชุมชนที่มีการติดเชื้อให้ได้อย่างน้อย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวัน โดยหน่วยเคลื่อนที่และรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานโดยจะตรวจเชิงรุกให้ได้อย่างน้อยทั้งหมด สองหมื่น คน ซึ่งได้ดำเนินการทันทีตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว สอง หากพบผู้ติดเชื้อให้มีการแยกผู้ป่วยออกจากชุมชนตามระดับอาการเขียวเหลืองแดง เพื่อให้ศูนย์เอราวัณส่งตัวต่อเข้ารับการรักษาณสถานพยาบาลสำหรับกลุ่มนั้นๆ สาม กลุ่มสีแดงหรือกลุ่มติดเชื้อและมีอาการหนักจะถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลของกทมทันที ซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการเปิดโรงพยาบาลสนาม ไอ ซี ยู ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตทุ่งครุ เพื่อเพิ่มจำนวนเตียงสำหรับผู้ป่วยอาการหนักเพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อยสามสิบสอง เตียง สี่ กลุ่มผู้เสี่ยงสูงที่ยังไม่พบว่าติดเชื้อให้กักตัวในบ้านจนกว่าจะได้รับการแจ้งผล ห้า วันนี้มีการระดมกำลัง สิบถึงยี่สิบ จุดเพื่อฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดวันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน คน รวมให้ได้อย่างน้อย ห้าหมื่น คนภายใน สอง สัปดาห์ และจะฉีดต่อไปให้ได้ถึงร้อยละหกสิบ ของประชาชนในชุมชนแออัดคลองเตย หรือประมาณ แปดหมื่น คน หก มีการเตรียมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่เพิ่มเติม โดยกรุงเทพมหานครและกระทรวงกลาโหม เจ็ด ให้มีการดูแลช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างเร่งด่วนในการส่งอุปกรณ์ป้องกันโรค อาหาร ยา และสิ่งของจำเป็นอื่นๆแปด ให้ทุกเขตในกทม เตรียมการเชิงรุกโดยใช้รูปแบบโมเดลคลองเตยนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในอนาคตซึ่งทั้งหมดนี้ได้ทำไปแล้วเพื่อป้องกันการขยายวงของการแพร่ระบาดและให้รายงานความคืบหน้ากับนายกรัฐมนตรีที่จะมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดโดยตรงเพื่อประเมินความจำเป็นในการปรับแผนการควบคุมสถานการณ์หากมีความจำเป็นเรียกว่ามากันแบบ full option แม้จะยังไม่ถึงขั้นครบลูปกับเรื่องยาและวัคซีนที่ยังมีปัญหาภายในไส้ใน แต่แผนปฏิบัติการ Take Action ให้ยิงตรงถึงนายกรัฐมนตรีกับโมเดลคลองเตยแบบนี้ก็น่าติดตามกันแบบยาวๆจากนี้ว่าจะเอาอยู่แบบที่ทีมลุงคาดการไว้จนสามารถนำไปเป็นโมเดลรับมือสถานการณ์ระบาดในพื้นที่อื่นๆหลังจากนี้ได้หรือไม่